สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เสียงกูไม่ได้จะเป็นแบบนี้ดู วันนี้ผมจะมาเล่น Among Us เออกูมาแทนที่วิจี้เองเลย ซึ่งวิจี้มันก็เอ่อปวดนิ้วการเล่นเล่น Among Us นั่นแหละวันนี้ผมจะมาเล่นทอนั่นแหละ โอเค ชื่อทิกกี้นะ โอเค ห้องมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย โอเคห้องนี้ก่อนเลย โอ้โห เหมือนเมื่อวานเลย คลิปก่อนมันก็วิ่งเร็วแบบนี้นะ วันนี้มัน หมดก่อนได้นอนไป โอเค วันนี้ผมจะมาเลือกสิบห้าคนเหมือนกัน เอ้ยไม่ได้โง่นะโอเคนะ แต่เราฉันเน้นโง่นะแต่ ใครเน้นโง่บ้าง โอ้มันเป็นเกมที่โด่งดังเกือบโด่งดังเลยนะ โอ้ห้องนี้มันก็มีสามคนยังจะปีอ้า โอ้ มันมีห้องไหนที่ใช้ได้บ้างเนี่ยไม่เป็นไง โอ้โห โอ้โห โอ้ยสัตว์เอ็นมันเยอะชิบหายเลย ซาโบทาดมันก็เยอะชิบหายเลยคลิปก่อน วิจี้มันก็เจอแต่ซาโบทาดเนี่ยโอ้ย อันนี้น่าจะไม่เจอซาโบทาดบ้างนะ ขอร้องละ โอ้คนใหม่ สวัสดีฉันชื่อจิกกี้สวัสดีฉันชื่ออิกยมองคืออะไรอ่ะเพื่อน สายไฟ อิกยมองเนี่ยนะโอ้ ชื่อนายนี่อือ เอ้ยวันนี้สีส้มวันนี้โอ้ไม่ได้เจอเลยเนาะ ถ้ามึงเป็นแบบนี้นะ ถ้ามึงปรับวิ่งเร็วนะกูจะเตะ โอ้พี่กดแล้ว เออพี่ชื่ออะไรเหรอ ทิกกี้พิงกี้ ใครว่ากู เปล่าเปล่าไม่มีใครว่าหรอก เอาล่ะ ฉันจะไปต้องทำ quest ดีกว่า โอ้สีขาวนายปิงนี่นะ ที่ไม่มี quest แถวนี้เลยอ่ะ อืมหืม วิธีมาอธิบายหน่อยว่ามันเล่นยังไง อ้อทำ quest อย่างนั้นเหรอโอ้เดี๋ยวฉันสอนให้นะ ถ้าใครตายเนี่ย เราต้องเอ่อ report นะ แต่ถ้าถ้าเราตายแทนเนี่ย คนอื่นก็จะมา report เหมือนกัน โอ้อย่างนั้นเหรอ โอเค และตรงนี้จะให้เราต้องพิมพ์ ได้ โดย ชื่อทิกกี้นะ ก็ได้เลยกูดิเออไอ้นี่ก่อนเลย สีขาวมึงตายไปแล้วมึงจะพูดว่าสีขาวอีกเหรอ เออชาร์จดาวดีกว่า กูแตก กูแตก เอื้อ กูวิว โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะเจ้าสีชมพูเข้มว่านายจะเก่งขนาดนี้เลยนะ โอ้ก็ฉันมันเก่งอยู่แล้วอ่ะ อืมสารหน้าจะเสียเงินโอ้ยฉันฉัน ข้ากิกกี้ฉันก็จะไปอิสระสักที แก ทำหน้ามึงอ่ะ โอ้ยังห้าคนเหมือนเดิม ไปทำ quest ต่อดีกว่า เอ้าหยุดไฟอย่างนั้นเหรอเออแต่เสียดายด้วยนะฉันมองไม่ เออ เอออะไรกันเนี่ยฮ่าฮะ อะไรเนี่ยโอ้ย ว่าไง ไปแล้ว เฮ้ยไม่สนอะไรทั้งสิ้น ลาลาลาส่งไฟฉันจะมาตรงนี้โถ ว่าแต่มันทำยังไงเนี่ยมันยากจังเลยเนี่ยโห เฮ้ยโถเอ้ยมันยากจังเลยโอเคเสร็จแล้วไปดีกว่า เอ้าโอ้ยแต่เสียดายฉันปิงได้ เพื่อน เราเห็นสัตว์อยู่นิดน้อยหน่อย โอเค ไปดีกว่า อีหวัดดีเพื่อนอ่า ฉันเตะ ไม่ต้องมาทำเป็นเนียนเลย สัมให้ชูวิชง เวลาลา แหมกูทำเนียนเว้ยรอบนี้กูเนียน นายอะไรเหรอสีสีซิกกี้ ถ้ากูได้เป็นช่างเวนะมึงจะถึงว่าตาย ควาย อือหือสมน้ำหน้าไอ้เขียวอ่ะ เรียกว่าฉันไอ้เขียวเหรอพิงกี้ ยกถ้ากูได้เป็น impostor นะกูจะฆ่ามึง กูไปก็ได้ เอ๊ะจิกกี้นายไปกลัวอะไรมา ไอ้สีนั่นสิ ทำโทษกูโดย โอ้ ว้า ฉันตายสองรอบแล้ว แก มันว่าแต่มันรูดยังไงวุฒิโอ้ มันง่ายมากเลยแค่รูดอย่างนี้ มันปัดไหนนะ ติดสิวะ ไอ้เวยนี่มันไม่ติดสักทีเว้ยเฮ้ย เฮ้ย จะไปก็ได้ วัน เฮ้ย ติดสิวะ กูไม่ติด แม่สมน้ำหน้าไอ้โง่วายวาย แกอยู่ไหนชื่อ ชื่ออยู่นี่ไง แกติดฉันไม่ได้ วาย กูออกเกมก็ได้ถ้ากูได้เป็น impostor นะกูด่ามึงโอ้โห ไปกลัวอะไรมาเนี่ยโกรธมึงนั่นแหละ ขวด ชีชีชีนะ สีด่ามันคืออะไรอ่ะสีไง ไม่นะ ฉันโดนเตะได้เลย มันเป็น impostor ของเราไหม ไปอยู่กับไอ้ชิคกี้ซะ อ้าวช่วยด้วยเออ ชิคกี้ช่วยฉันหน่อย ไปไหนแล้วเนี่ย ผมว่า อะไร ฉันเองหัวหน้าของชิคกี้ อ่า อย่าทำลายผมนะครับ สัญญาว่าผมจะเป็นคนดี เออ กูต้องทำไมต้องโดนเตะออกด้วยเนี่ย กูปิวเลย ว้ายกูจะอ้วก เอ้ย ในที่สุดนายก็ต้องตาย โอ้ใจเย็นไปก่อนทิกกี้ไอ้นั่นแค่แกล้งนาย มันคิดว่านายเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดเป็นคนใหม่ คนเก่ง อะ อย่าบอกนะ นาย นายเอาคืนฉันใช่ไหม ฮะไอ้ถึงเลย เจ้าวิตตี้ไปโหวตไอ้นั่นไอ้นั่นก็เลยต้องเอามาคืน แล้วนั่นเป็นเพื่อนของฉัน ฮะอย่าบอกนะ วิตตี้ ตอนนั้นฉันเคยแอบดู โอ้ขอบคุณนะเจ้าวิตตี้ วิ เออนายคือใครอ่ะ อย่าฆ่าฉันเลยนะฉัน ฉันเป็นครูเมย์อยู่นะได้โปรดได้โปรด เออ ฉันเป็นคนดีฉันบริสุทธิ์ฉันชื่อว่าวิตตี้ วิตตี้อย่างนั้นเหรอโอ้ขอบคุณนะ โอ้ฉันรอดไป โอเค เออแล้วจากนั้นฉันก็เออ แล้วจากนั้นก็มีเพื่อนใหม่แล้วก็คือสีฟ้า สีแดงนายทำ quest อยู่ใช่ไหม ไฟดับอีกด้วยใหม่นะ สีแดงฉันไปขอซ่อมไฟก็ได้ลาก่อน เอ้ยอย่าไปสิ เอ๊ะ ว้า ว้าค่ะกูก็เป็น กูดิ อ่าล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 าโอ้วันที่สีดำแหละ ลงท่อไปด้วยกันสิ เห็นไหมเห็นไหมล่ะล่ะ มันบอ โอ้โห โอ้ โอ้ my god อะไรเหรอโอ้โห ดูหลักฐานสิตายไปสามคนน่ะ โอเคก่อนอื่นเลย ดำครับ ใช่ใช่ ใช่ อ้าวโอ้โห อุตส่าห์ได้เป็น impostor กูหมดคำบรรยายเลย โอ้เอาอีกแล้ว นี่สิวะ โอเค ทิกกี้นายไปกดอะไรมา เอ้ย ไอ้นั่นสิ สีอะไรเหรอเทา เฮ้ย ฉันอยากจะฆ่ามันอยู่พอดี ตรงเวลาเป๊ะเลย ฉันจะฆ่ามันให้ลงคอ เฮ้ยทำไมนี่มันทำยากจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอันนี้เหนื่อยมากเลยนะขอบอกเลย นานมากเฮ้ยเพื่อนมีกลุ่มหนึ่งมีกลุ่มหนึ่งมีทีมเป็นสามคนมีสีเทาเป็นเป็น เฮ้ยฉันตายได้ไงเดียว เฮ้ยอย่าบอกนะไอ้สีเทาน่ะ เฮ้ยทำเสร็จแล้วเหรอไปทำต่อดีกว่า โอ้เสียงนายหล่อมาก อ้าฮ่าฮ่าอ้าว เฮ้ยสีฟ้านายตายได้ไงอ่ะ กูออกเกมกูเกลียด เออ คุยคุยคุณก็ค่อยๆคุยกันก็ได้ไม่ เนี่ย ว่าแต่นายชื่ออะไร เป็นใคร ไอ้เก้โอ้โห เสียงน่าจะแสบคอน่าดู ใช่ดิโอ้ยมันอย่าพอจะตาย อืม เอ้ยว่าแต่มันนานจังเลยอ่ะกึบเนี่ยไอ้วิตตี้ เอ้ย เอ้ยวิตตี้เอ้ยทิกกี้ทำไมมันอัดนานอย่างเงี้ย เอออืมอืมอ้าว ฮ่าในที่สุดฉันก็ได้เป็นฉันจะได้เอาคืนไอ้สีเทาอ้อมทำไมเหรอ มันฆ่าฉันเหรอ เลย เออนายเสร็จฉันดิ ไหนไหนนี่ด้วยสมหน้า เฮ้ ไปไปไปเพื่อนไปไปไป โอ้เจสันเออเออไอ้นี่ด้วยละสีสีฟ้าใครเหรออู้ใครที่ไหนเหรอ เออฉันคิดว่าเออสีอะไรวะ เดี๋ยวมึงหมดเพื่อนมึงละอะ ไม่ โอ้ยมันก็พูดมากจังกูบอกว่าไม่ กูยังไม่ได้เป็นเลย โอ้โห เอ๊ะคิดว่าน่าจะสีแดงเนี่ยแหละ ไหนนะ โอ้โห เออมันมันเอ้ย เนี่ย ไม่ที่ไหนเหรอ กูบอกว่าไม่ได้เป็น มีคนเชื่อกู ไม่ฉันไม่ใช่เออ เออเสร็จแผนฉัน พวกเรารีบทำต่อกันดีกว่า ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนน่ะ โอ้โหมาพอดีเลยนะ เข้ามาช่วยอันนี้ให้หน่อยได้ไหม มันก็ง่ายนิดเดียวเนี่ยเห็นไหม มันเป็นทิกกี้ระดับมือเลยนะ แต่ข้อเสียดายฉันรูดบัตรไม่เป็น ฮะ อะไรนะแค่รูดบัตรช้าๆมันก็ผ่านแล้ว ที่ไหนหรือ โอ้ยอยู่กับเพื่อนกูนี่แหละ ฮะ ไม่ไม่ใช่ฉัน เออนายนายนายเนี่ย ชื่อใครนะนายอ่ะ แบบแบบ เฮ้แม้แต่สีก็ก็ยังเอาเหรอเนี่ย กูก็บอกว่าฉันไม่ใช่ ไปสิ ฉันไม่ใช่ไงฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ โอ้โห โอ้ จ้าจ้าเชียว เสียตูดเลยเสียตูดเลย โอ้โอ้โอเคพอดีเลยไอ้วอสีสีเหลืองแทนไว้เลย สมหน้า อู้ทำไมเนี่ยโถ่เว้ย ฉันเพื่อมาไอ้ที่มือเลยนะเนี่ยนายเกือบทำมาแบบนี้เนี่ย เฮ้ยก็ได้ ไปแล้วก็ได้ ฆ่ามันเลย เออก็ได้ ตัดหัวหน้าจิกกี้เออก็ได้ ฉันสั่งให้พวกนายทำงานทำไมพวกนายไม่ทำงาน เออก็ทำแล้วเนี่ยครับโอเคภารกิจพวกนายเสร็จสิ้นไปได้ เออว่าแต่ใครมาแย่งสีกู เอาสีกลับคืนมาเอาก็ได้ เออ ชิกกี้ไม่พูดอย่างวะ เอ้าเดี๋ยวเคยเตะกู โอเคนั้นลาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเออ ไม่เคยมาอัดอีวันนี้อ่ะเออ
นั่นโอ้โหบอสตัวนี่
ไม่ค่ะ โอเควันนี้พอเตอร์มาอัดกันนะ สีดำ ลาก่อนบ๊ายบาย